อัดหรือยังวะ เก้าวิสิบวิ ก็ขอ สวีกราบสวัสดี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม เค อาร์ เช่นเดิมวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม BATTLEPTLLARS นะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เป็นเกมที่เราจะสร้างหนอนเอามาสู้กันนะ ครั้งที่แล้วนะมีคนพิมพ์มาบอกด้วยว่าให้เอาปืนใหญ่ ไม่ใช่สิไหทากฮิวสามตัวโล่สองแล้วก็ที่เหลือปืนใหญ่ นะ นะ ว้าวทุกคนค้างด้วยว้าวว้าวว้าวแป๊บหนึ่ง อืม เอาเอา แป๊บหนึ่ง <coughs> ค้างแล้วนะฮะทุกคน มันค้างแล้ว ใช่แล้วก็กดเริ่มไปเลย แคมเปญ อ่านถูกหรือผิดไม่รู้ อัปเดตปืนใหญ่นะ ช้าจังวะ เฮ้ยทุกคนโทรศัพท์ผมไม่ดีแก เอา ค้าง โอเคทุกคนหายค้างละ อืมสองนาที ปืนใหญ่เราจะอัปเดตปืนใหญ่ กดอัพไปเลยนะฮะทุกคน อัพปืนใหญ่ไปเร็วสองเลย ไม่อะไรราคาสามสิบบ้างวะ ไม่มีนะ งั้นก็ไปลุยกันเลยครับทุกคน <coughs> ด่านที่เจส ใช่เอาแบบนี้แหละ เท่ดี คุณคนนั้นเขาบอกใช่ไหมว่าเอาแบบนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองที่เหลือปืนใหญ่ ไปไม่ต้องเอาขา ไม่เป็นไรวะ ไม่ขยับด้วย ช้า ผมคุมเอาแบบทุกคนขอรอไม่ได้ครับคุณเด่น มันช้ามาก ช้ามากเลย โอ้โนช้ามาก มันช้าเกินไปฮะคุณแดนเราไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณบอกได้ เอ้า เอ้าด่านนี้มันเงินด่านนี้มีเงินจำกัด ด่านนี้เงินเรามีจำกัด ไม่นะ ยังดีฝั่งศัตรูไม่ค่อยโหด เอ้า แม่ตกใจหมดเลย แป๊บนึงฮะเพิ่มเสียงก่อน เพิ่มเสียงแป๊บนึง เท่านี้พอ ยังยินเสียงผมเปล่า อ้าวชนะ เราไปอัพอะไรดี ไม่ต้องอัพ เก็บเงินไว้ซื้อนั่นดีกว่า อีกยี่สิบ ไอ้นี่กี่บาทวะ ใช่เก็บเงินไว้ซื้อนี่ดีกว่า เอาละเอาละเงินรีบเพิ่ม เอาละเอาละเงินรีบเพิ่ม อ้าวผมขอฝากทุกคนนะ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามผมด้วย และใครที่ไม่ได้กดไลค์นะ กดไลค์ผมและใครที่ยังไม่ได้กดแชร์ก็ไปกดแชร์นะ กดแชร์ใน Facebook ของคุณนั่นแหละ กดสิ กดสิ ทุกคนทำไมไม่กดอ่ะ เศร้าเนี่ย ทุกคนไม่กดเศร้า ทำไมทุกคนไม่กด นะ เป็นไรอ่ะไม่ชอบกดไลค์อ่ะ เก่าเหรอ ผมล้อเล่นผมล้อเล่น <coughs> ไปไปสู้ต่อไปเลย ไปเลยพวกหนอนหน้าโง่ เราก็ส่งเราก็สร้างแบบหนอนแบบนี้ต่อไปเลยเพราะหนอนแบบนี้มันเร็ว ฮิวมีโล่ แล้วก็เก่ง หนอนแบบที่คนแดนว่ามันมันมันดีแต่มันช้าเกินไป ไม่ช้าเกินไปดิช้ามาก อืมช้ามาก อ่ะไม่กี่นาทีแล้วเอ่ย หกนาที เอา เอาค้าง โอเคค้างละค้างละ ไปเลย พวกหนอนหน้าโง่ ไปเลย เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตสุดแข็งแกร่ง แล้วก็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 นี่ พวกเราสร้างอะไรดี นี่อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้ ไปเลย ไปเลยพวกกองทัพนางงู ไปเลย ไปสู้เขาเลย อย่าไปยอมแพ้ แอปเปิลแอปเปิลชนะอย่างง่ายดาย ชนะ เอามาแปดนาทีกว่าๆอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง อืม ยิงหนามได้ ไม่รู้ดิ ไม่เอาอ่ะ เราไม่ชอบ ไปเอาผีเสื้อ เกิน ถ่ายรูปไงวะ อ้าว เอากูกดปิด เอาละสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ บ๊ายบายฮะ